มานี่มานี่มานี่
เปลี่ยนบรรยากาศดูงัวบ้างครับ
ออกมานอกวะ ไอ้ที่แจ้งละ
ออกมานอกที่ละ มันไม่เห็น งัวครับตัวแม่หรือตัวผู้เนี่ยงัวแม่ครับ
ท้องได้5 เดือน
งัวท้อง5 เดือนครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูวัวบ้างตอนนี้ งัวแม่ใหญ่ครับ ได้ลูกจากตัวเลยอ่ะ
ใน3 ตัวฮัทเลย
3ตัวขั้นไปท้องตัวฮิซี่ครับ
ท้องหนึ่งซี่ ราคา45,000
ราคา45,000ครับเจ้าของตั้งไว้ครับ มามันเดีย
มันไทยไง
สด ฮะ
เขาเอิ้นไทยไง
ไทยใหญ่ครับไทยใหญ่
สีแดงหูพอดี
งัวไทยใหญ่ครับ
แม่พันธุ์ได้ลูกทุกปี
งัวได้ลูกทุกปีครับ สูงใหญ่ครับ ร้อยเขาได้เลย150 160คนสูงเนาะ
สู้ไหม นี่
ประมาณ150 160ครับแต่แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่
ประมาณ155
สนใจ วัวครับ มาซื้อได้ครับที่บ้านนาดง หมู่2ตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เจ้าของคนชื่ออินสวนด้วงมูล
หัวตาอินสวนหัวตาสวนนั่นแหละ
ด้วงมูล ด้วงมูล
ด้วงมูลด้วงมูลอินสวนด้วงมูล
บ้านที่42
มาเลขที่42
ตำบลบ้านหวาย
ตำบลบ้านหวายอำเภอหมู่2ตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ งัวครับงามๆสำหรับคนชอบงัว แม่ออกลูกทุกปีครับ ท้อง5 เดือนแล้วบ่ยะ
5 เดือน
ซอดเรือตัวใดขี้นะ
ทับจริง
ลูกคู่ใด
บามัน
พ่อบามันครับ
มันเรียบร้อย
ทับพ่อบามันเลือดร้อย โอ้มาเงียวให้กันเบื้องละ <laughs> โอ้อันนี้มันก็กินเดีย
กินหญ้าดี กินหญ้าไม่เลือก
หอม กินหอมจีนะใส่ใบขี้หูดเข้าไปจะไม่ได้รับบ่
ก็เขาไม่ว่ากินหญ้าไม่เลือก
กินหญ้าไปเลือกครับ
หญ้าอะไรแต่ว่าวัวกินได้นะมันกินหมด
อ้วนสมบูรณ์ หางยาวครับ แม่ใหญ่แม่ใหญ่เขาเรียกว่าแม่ใหญ่3 ลูก 4 ลูกครับ สายงัวมาครับสายงัว ซื้อไปเลี้ยงได้ครับ งัวมันท้องจากเดือนเนี่ยงัวฮะ จะเอาลูกอะ
5เดือน 5 เดือน โอ้วัวท้องเลยเหรอ
โมเมนต์ เออ
เอ๊ะเป็น9 เดือนมั้ง
9 เดือน10 เดือนเนี่ยเนาะ
บ่ถึง10
บ่
คาดว่า
ควาย10 เดือน11 เดือนบ่
บ่รู้ป่วยอะบ่ได้เลี้ยง ประมาณไม่เกิน9 เดือนครึ่งอ่ะ
บ่
180 195 วันนะ
8-9 เดือนครับ ออกลูกแล้วตอนนี้ท้องใน5 เดือนแล้วครับอีกประมาณ4 เดือน หน่อยๆ4 เดือนนี่นะครับ
แต่ทุกครั้งมันก็ประมาณ9 เดือนคลอด9 เดือนคลอด
งัวครับสายงัวมาได้ครับ ทักมาทางช่องก็ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผม ไทยใหญ่งัวไทยใหญ่ มืดเถอะวะ มืดเถอะวะ ครับ เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครมีงัวมีควายทักมาได้ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ครับ ลงขายหรือโชว์ก็ได้ครับ มันจะบุสนทีละ ว่าละพอแล้วจะลงขายลงโชว์เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ครับ มีควายมีวัว ทักมาครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดติดตามด้วยครับอย่าลืมเด้อ มันยัง